ที่นี่อยู่ที่สถานีรถไฟชุมทางบ้านภาชีนะครับ วันนี้เราจะมาดูรถตู้รถไฟกับรถไฟเก่าๆแล้วก็ตู้เก่าๆสถานีนี้เป็นสถานีชุมทางบ้านภาชีแต่ที่เรียกชุมทางก็คือมันเป็นระหว่างเป็นทางรถไฟระหว่างสายเหนือกับสายอีสานถึงเรียกว่าชุมทางรถไฟ แล้วก็พี่เราไปที่สถานีรางเก็บกับพวกรถไฟเก่าๆนะครับ
โอเค
เก็บพวกรถไฟเก่าๆครับ ก็จะมีพวกตู้บนทปเก่าๆสมัยก่อน แล้วก็ดีเซลรางเชือกไฟทั้งหมด4ตู้ แล้วก็จะมีอีกอยู่ตรงนู้น แล้วก็ส่วนฝั่งนี้ก็จะมีตู้วิว
ตรงนู้นตู้อะไรนะ
ดีเซลรางเชิดชัย
อ๋อ มันเป็นยังไงอะลูกเชิดชัยเนี่ยเล่าให้เพื่อนๆฟังสิ
มันเป็นรถตู้เก่าๆมอเตอร์ทปสมัยก่อนที่แบบนั่งสบาย แล้วก็มันเป็นพวกรถไฟแบบสมัยก่อนแบบบริการ
ของเอกชน
ดี ใช่ของบริษัท ดีเซลรางเชิดชัย แล้วเหมือนกับตู้นี้มันเริ่มใช้เมื่อตอนปี 2521 จนถึงปี 2531
อืมทำไมเลิกใช้อะลูก
ผมก็ไม่แน่ใจนะว่าสาเหตุมันเลิกใช้เพราะอะไร แต่ว่าก็รอดูก็หาประวัติไปเรื่อยๆ แล้วพอรู้ประวัติไหนแล้วผมก็จะมาบอก
โอเค เดี๋ยวไปดูข้างในกันใช่ไหม
ใช่ ตอนนี้เราอยู่บนตู้ดีเซลรางเชิดชัยแล้วนะครับ เราจะพาไปดูกันว่าตู้นี้มันมีอะไรบ้างไปเลย ก็จะอยู่ประมาณนี้เลยนะก็เก่าๆเลยนะ รถนี้มันนานมากเลยนะครับทุกคนมันก็แบบ ถึงตามกฎบังคับการของมันมันก็ต้องกดนะครับ เพราะว่าบริษัทดีเซลรางเชิดชัยมันร่วมมือกับรสท.หรือว่าบริษัทการรถไฟทำให้ตู้นี้มันก็ได้ยุบหนาลงไปลึก โอ้ตัวตู้นี้ ลงกันแบบละ
เอาลองดูตัวนี้ไหมลูกไปเดินเราไปดูเลยป่ะ
ดูข้างนอกดูข้างนอก ที่เราอยู่ตรงบริเวณที่เขาเก็บรถเก่าๆอย่างบทสแล้วก็บนอปนะครับ ไปดูกันเลยครับ มาดู นี่นะครับเป็นคันนี้เองนะครับ รถตกอากาศชั้น2ชั้นที่2ตำนานตู้นี้ที่หายไม่ได้นะครับ ทางนี้มันขึ้นไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันโดนแบบ โอ้เรียกว่าไงอะ ประตูโล่งเลยคือหาย
มันโดนอะไรมาลูกคันเนี้ย
โดนชนท้ายมาครับจากพอโดนชนท้ายมาแล้วพอทีนี้มันตกรางทั้งหมดเลยแล้วทีนี้หัวรถจากอันป้อมก็เหมือนถังน้ำมันแตกแล้วก็ ไฟไหม้เลย
อืม
แล้วก็นั่นแหละครับแล้วตู้นี้ก็ไม่ได้โดนไฟไหม้ไปด้วยแต่จะมีบางตู้ที่โดนไปด้วย เพราะว่ามันตกอยู่ตรงโคนล่างหรือว่าร่องข้างล่างนะครับ
โอเคบ๊ายบายเพื่อนๆ
บ๊ายบาย ตอนนี้เรากำลังมีรถไฟเข้าสถานีนะครับ เป็นขบวนที่202นะครับ พิษณุโลกกรุงเทพมหานครนะครับ นู่นนะครับกำลังมานู่นนะครับ ไปดูกันเลยแต่เราต้องห้ามเข้าใกล้เส้นเหลืองนะเพราะว่าไม่งั้นเราจะโดนรถไฟดูดเข้าไป
รอการโดยสารในชานชาลาที่8ครับ ขอทราบที่นี่สถานีชุมทางบ้านภาชี ที่นี่สถานีชุมทางบ้านภาชี ผู้โดยสารที่มีความประสงค์ที่จะลงสถานีชุมทางบ้าน
เราจะกลับกันแล้วครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวถ้ามีคลิปอีกรอบหนึ่งจะมาถ่ายให้นะครับ บ๊ายบาย